มาเชียงใหม่นะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวถนนคนเดินวัวลายครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ลิควิดโมลี่ พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดัน จากประเทศเยอรมนี
ถนนคนเดินถนนวัวลายนะครับเราสามารถที่มาจอดรถที่วัดทรายมูลวงเล็บพม่านะ ได้นะที่นี่นะครับค่าบำรุงคันละ20 บาท นะครับใส่ตู้ไว้เลยนะครับ เรียบร้อยก็เดินไปไม่ไกลครับเดินไป อ่ะ เรียบไป ออกมาก็เดินไม่ไกลครับ เดินไป สักประมาณ100 เมตรครับ เราเดินมาที่ ประตูเชียงใหม่นะครับประตูเชียงใหม่ เดินมาตรงนี้ก็จะแคบนิดนึง ฟุตบาทเดินก็ลำบากนิดนึงนะถนนพระปกเกล้าครับ ถนนวัวลายครับ ปกติถนนวัวลายก็ เป็นถนนที่ทำเครื่องเงิน แต่ทุกวันเสาร์นะครับที่เชียงใหม่จะมีถนนคนเดิน จะมีทั้งเสาร์อาทิตย์นะครับแต่เป็นคนละถนนนะวันเสาร์เป็นรอบของถนนวัวลายครับ ยังไม่ถึงจุดเริ่มต้นนะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ ถือว่าเต็มอยู่ครับ นี่ขนาดชาวจีนยังไม่มานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นักท่องเที่ยว ฝรั่งครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดประตูเชียงใหม่นะครับ ขายอาหาร โอ้นักท่องเที่ยวฝรั่งเยอะเลยครับ โอ้ เริ่มต้นนะครับถนนคนเดิน ถนนวัวลาย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นะครับ มีฝรั่งนะครับเขาเขียนว่าฟรี Spiritual Reading ถนนวัวลายนี่ก็จะเป็นถนน คนเดิน เนี่ยฮะจะมีร้านเครื่องเงินเนี่ยอย่างเนี้ยพิงธนาครเนี่ยนะฮะก็จะเป็นร้านเครื่องเงิน อันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บยวนครับแล้วก็จะมีเสื้อผ้านะที่จำหน่าย เสื้อผ้าตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวละ350 350นี่ร้านตัดผมร้านตัดผมเป็นปกติอยู่แล้ว คุณยายกระเพาะปลาครับอันนี้ ผมละชอบมากเลยพวกรายการกินเนี่ย ทอดมันปลากายครับ ทำเองเปลี่ยนใหม่ทุกวันใช้น้ำมันทอดเปลี่ยนใหม่ทุกวัน ชุดละ30 บาท ข้าวแตนครับข้าวแตนนี่บาร์บีคิวไม้ละ10 บาท อ๋อมีไข่เป็นไม้ๆด้วย นี่ครับผลิตภัณฑ์ทางวัวลายก็คือพวกเครื่องเงินนะครับ สินค้า ที่มีมาจำหน่ายก็หลากหลายมีทั้งแฮนด์เมด รับมาจากโรงงานนะครับ ของกินต้นไม้เครื่องประดับ เยอะแยะไปหมดเลยครับวันนี้ข้าวต้มโบราณนะ ถ้วยละ20 บาท มีน้องมาเล่นดนตรีด้วยครับ แล้วก็นวดขา150 บาท ครึ่งชั่วโมง80 180นี้ถือว่าไม่แพงสำหรับชาวต่างชาตินะครับ ไม้แกะสลัก อันนี้ก็เป็น ของฝาก ของที่ระลึก ผลิตภัณฑ์ พวกของโบราณประดิษฐ์ รับประกันนะครับเสาร์หน้านะฮะ เชียงใหม่ถนนวัวลายแตกแน่นะครับ เพราะว่า คนจีนจะมาแล้วนะครับวันที่8วันนี้วันที่7ครับ แล้วก็เป็นเขตห้ามดื่มเหล้าด้วยนะครับ นะฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน6 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้มาเดินหลายปีแล้วนะครับ เงียบเหงาไปนานครับถนนคนเดิน วันนี้ถนนคนเดินเยอะก็เพราะว่า ชาวต่างชาติก็เปิดประเทศกันแล้วนะครับบินมาเที่ยวเชียงใหม่ เชียงใหม่ก็จะเป็นจุดหมายปลายทางของชาวต่างชาติ ที่เยอะมากนะครับ หนึ่งค่าครองชีพไม่แพง นะครับ มีที่ท่องเที่ยวเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความเจริญ ทั้ง ตัวในเมืองนะครับแป๊บเดียวก็ เที่ยววัดวาอารามแป๊บเดียวก็ออกนอก เมืองก็เป็นป่าเป็นเขา ตอนนี้ นี่เลี้ยวครับ นี่ศูนย์อาหารและเครื่องดื่ม เดี๋ยวครับ อันนี้บาร์บีคิว แบบพรีเมียมหน่อยนะฮะ เนื้อจระเข้ก็มีนะครับ เนื้อจระเข้ก็มี หลากหลายอาหารการกินครับ อันนี้เป็น เบคอนชี สนะครับ
After you pull both chopstick out, both out. Use the spoon, cut and eat the spoon. Please don't bite it directly like this. Yeah, it will fall down in first one.
โอ้โหเขา
ชีสนะครับ
ผมนึกว่าพี่เป็นคนญี่ปุ่น
อันนี้ครับคนไทยครับพี่
<laughs> หรือว่าเป็นคนญี่ปุ่น <laughs> อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรครับพี่
ไทยแท้ๆเลยครับ มันเรียกฮาชิมากิครับพี่
มันมาจากประเทศอะไรครับ
มันเป็นอาหารญี่ปุ่นให้ฟิวชั่นคือญี่ปุ่นผสมฝรั่ง
อ๋อฝรั่งกับญี่ปุ่น
แล้วก็มันโปะไข่โปะชีสได้ มันเป็น
ฟิวชั่นกัน
option นะครับ
ผสมกัน
ครับผม
นี่เขากำลังจะเอาชีสโปะเข้าไปนะครับ ชีสโปะเข้าไป บน อันนี้ลายมันจะเหมือนปลาหมึกเลยนะฮะ แล้วก็จะราด มันก็จะมีหลายแบบนะฮะ อันนี้ที่ลูกเลือกนี่อะไรแบบไหน
มีไส้อยู่5อย่างครับพี่ตั้งแต่เบคอนถึงปูอัด
อ๋อ
แล้วก็โปะไข่โปะชีสได้ครับ
อันนี้ชีส อ๋อแฮมเห็ดนะอันนี้70 บาทแฮมเห็ด ฝรั่งยังสนใจเลยนะมันคืออะไร what is it นะฮะ
ผมทำตังก่อนนะครับ มาครับที่รักครับที่ก่อนกินเนี่ยดึงตะเกียบออกทีละ1อันนะครับจับไว้ข้างหนึ่งนี้นะครับอีกมือดึงข้างหนึ่งแล้วหมุนๆนี้นะครับพอดึงมา2อันแล้วจะไม่มีตะเกียบข้างในแล้วถูกไหมครับ แล้วก็ช้อนหั่นแล้วก็ตักกินด้วยช้อนนะครับอย่ายกมากัดมันไส้กรอกอีสานนะครับมันจะหล่นหมดเลยนะครับขอบคุณมากครับ Five choice for you. Bacon, ham and mushroom, spinach and mushroom, seaweed salad, chopstick, and then you can have the option.
สนใจร่วมเดินทางคาราวานรถยนต์รอบประเทศกัมพูชา สีหนุวิลล์ กรุงแก๊ป ยอดเขาตากอากาศโบโก เที่ยวเมืองหลวงพนมเปญ เที่ยวเมืองประวัติศาสตร์นครวัดนครธม ออกประเทศไทยจังหวัดตราด กลับประเทศไทยด่านปอยเปตจังหวัดสระแก้ว สนใจร่วมเดินทางวันที่ 15-19 มีนาคม 2566 ติดต่อ Line ID @TMX1972Z รถเก๋งไปได้ รถตู้ MPV ไปได้
ภาษาอังกฤษไฟแลบเลยนะมาเมนูนี้ครับ ตรงนี้คืออะไรครับ เกี๊ยวซ่า เมนูนี้ผม5 ชิ้น 50 บาท อันนี้ ดังเดิมครับหมูปิ้งครับหมูปิ้ง ไปไหมลูก อันนี้ยากินะครับ ปลาหมึกมาเป็นลูกๆเลยนะอันนี้ นี่ก็จะเป็นศูนย์อาหารก็คือตรงนี้ก็นั่งดื่มได้นะฝรั่งก็สามารถที่มานั่งดื่มตรงนี้ได้ แล้วก็มีซีฟู้ดด้วยอะไรด้วยนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า โคโกยากิปลาหมึกสาย ก็คือ ทุกลูกก็จะมีปลาหมึก โอบล้อม พัน มาแบบนี้เลยนะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะยังครับแม่ค้า
ค่ะเริ่มเยอะขึ้นแล้ว ดีกว่าเมื่อก่อน
3 ปีนี่2 ปีกว่าทำอะไรครับ เงียบๆไหม
แบบนี้ค่ะเรื่อยๆค่ะทีละนิดทีละนิดไป
เดี๋ยวคนจีนก็จะมาแล้วนะ <laughs> ดีใจไหม
ดีมากเลย
มากเลยใช่ไหม <laughs> เพราะว่าคนจีนชอบกินนะ ดีใจมากเลยใช่ไหม มาแล้วนะครับทาอะไร
ทาโกยากิ
โอ้ทาโกยากินะปลาหมึกสายก็หมายความว่ามันจะมีปลาหมึกสายครอบมาอยู่นะครับ
รุดหมดไอ้เหย
โอ้หลุดหมดเลย เนี่ยมาอย่างนี้ร้อนมันเนี่ย อร่อย ร้อน
มันร้อนระอุนะทาโกะ
ร้อน
ทาโกะมันระอุข้างใน
ร้อน มันร้อนครับมันอุ่มข้างในความร้อน ลอง ปลาหมึกสาย 79 บาท ได้3 ลูก
ปกติแล้วเขาจะใส่ข้างในไง
อันนี้พันได้เห็นเลย
อันนี้ให้เห็นไม่ต้องลุ้นว่าปลาหมึกเยอะหรือน้อย
อันนี้กินของโลกอะไรนะ
พิซซ่าญี่ปุ่นพิซซ่าโร
ฟิวชั่นฝรั่ง ถามแม่ค้าบอก คนจีนมาดีใจไหม ดีใจมากรอมานาน รอมานาน มาพรุ่งนี้คนจีนอ่ะ
แต่ไฟแรกวันที่9
วันที่8 มกราคมคนจีนออกนอกประเทศ บอกดีใจมากคิดถึงคนจีน
คนจีนมันกินเยอะ
มาให้แม่กิน มาดูรายการนะครับซี่โครงหมูย่างนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือน food court food park นะฮะ ฝรั่งมีอาหารเกาหลีครับฝรั่งเต็มเลย ข้าวผัด ผัดไทย หมูย่าง อ๋อมีดนตรีเล่นด้วย นี่เนื้อจระเข้นะครับโอ้โห <laughs> กินเสร็จแล้วเราก็เดินต่อครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมงครับนักท่องเที่ยว เดินแน่นตึมเลยครับ มีฝรั่งถือส้มตำ นี่คนไทยครับคนไทย ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นข่วงหน้านั่งนะครับก็จะเป็น ศูนย์อาหารเหมือนกันนะครับ street food street food handmade นะฮะ Idea Market ขายหยกครับหยก หยกนี่จะถูกโฉลกกับคนจีน อันนี้จะนั่งแบบ โต๊ะเตี้ยๆฝรั่งกำลังสอนลูกสาวใช้ตะเกียบอยู่ คีบอย่างนี้คีบอย่างนี้ โอ้ ฝรั่งบอกยากไปหมด แต่เราคนไทยกับตะเกียบสบาย อันนี้ก็เกี๊ยวซ่ายูนานมุสลิมครับ รายการถนนคนกิน ไส้ย่างไข่นัว อันนี้ไข่นัวนะไข่นัว มาดูครับนี่มันอบชีสครับ โอ้อาหารนี่หลากหลายจริงๆครับ กินไม่ถูก หรือถ้ากินแล้ว อยากจะอ้วกของเก่าออกแล้วกินใหม่ก็ไปอีก นี่จะเป็นอูมาล่าอาหาร พวกเคบับ
โอ้คนต้องเรียกว่าเต็มเลยนะฮะผัดไทย5รส
โอเค
แม่ค้าพ่อค้า ขายดียิ้มแย้มแจ่มใส หลังจากเหี่ยวแห้งกับโควิดกันมา นานพอสมควร มีทั้งอาหมวย ฝรั่ง เยอะแยะไปหมด นี่ดู ฝรั่งบอก คุณลูกใช้ตะเกียบแบบนี้ ใช้ตะเกียบแบบนี้
เงียบเหงามากเลยมีนิดเดียว สามชั้นทอดน้ำปลา
น่าจะทะลุได้แล้วนะ ไป
ที่นี่นะครับห้ามคนสูบบุหรี่ครับ no smoking แล้วก็ถนนเส้นนี้ในถนนเมนนี้ห้ามดื่มนะถ้าจะดื่มคุณต้องไปดื่ม ตามร้านค้าหรือตาม ฟู้ดคอร์ท อันนี้ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับ สตรอเบอรี่ ผลไม้ปั่นนี่คนจีนชอบมาก นี่ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ขายของที่ระลึกครับเป็น ทองเหลือง อันนี้เตี๋ยวยีนคนเมือง กาแฟ นี่ขาย ถุง พลาสติกก๊อบแก๊บ อันนี้เราเดินมาถนนรองครับวัดศรีสุพรรณ
ปรากฏว่าตอนสร้างอุโบสถนั้น
มาอุโบสถเงินครับ
เรียกว่า มีการ
ดูดวงก็มีนะครับ กล้วยปิ้งอันนี้เป็นกล้วยปิ้งนะครับ ปิ้งแล้วก็เอามาทับให้มันแบนๆใส่เป็นถ้วยจิ้มก็ได้นะครับ ก็ได้กล้วยปิ้งนะครับ ใส่ถ้วย3 ไม้ 25 บาทครับ เดินกินไปด้วยครับ เดินมาถึงวัดศรีสุพรรณอุโบสถ
การแสดง
เงินครับ
ชุดที่2ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับท่านใดอยากจะชมการแสดงของลูกของหลานเป็นการตีกลองบูชาการตีกลองสะบัดชัยก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ ข่วงวัฒนธรรมลานการแสดงนะครับ การแสดงได้เลยนะครับจากลูกหลานเยาวชนกลุ่มฮักแม่นะครับ ได้รวมตัวกันมาสร้างคุณงามความดีนะครับ
ครับ อุโบสถเงินครับเมื่อต้องแสงไฟยามค่ำคืนก็จะสวยงาม นะสวยงามมาก ถ้าดูกลางวันก็จะเป็นสีเงินนะครับดูกลางคืนนี้ก็จะเป็นอีกหลายสี นะอยู่บนถนนวัวลายเนี่ยนะครับ
เชิญเลยครับชมการแสดงนะครับจากลูกหลาน เร้าใจมากเลยนะครับเชิญครับ กระบองไฟมาแล้วพรองไฟมาแล้วนะครับดาบไฟด้วยอีกต่างหากนะครับ
ถ้ามาท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะครับ จะมีถนนคนเดินนะครับ วันเสาร์นี้จะเป็นถนนวัวลาย ส่วน วันอาทิตย์ ก็จะมีที่ ตรงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ นะก็กลางเมืองของเชียงใหม่เลย นะหาไม่ยากครับ คุณลองค้น เส้นทางทาง Google ด้วยถนนวัวลายอยู่ไหน นะครับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์อยู่ไหนนะครับ ทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับ ถ้ามาเชียงใหม่ก็ city tour สักวันหนึ่ง เชียงใหม่ไม่ได้มีแต่ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติอาจจะมีป่าเขา ดอยอินทนนท์ แต่เสน่ห์สีสัน ของเชียงใหม่ในตัวเมืองมีวัดวาอาราม มากมายอย่างวัดศรีสุพรรณนี่ก็เป็นอุโบสถเงิน โปรแกรมเที่ยววัดโกถ้าให้พูดแล้วก็ยาวนะฮะ วัดอุโมงค์วัดพระสิงห์ต้องไป วัดเจดีย์หลวงนะฮะ วัดผาลาด นะแน่นอนนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพ นะอันนี้เฉพาะในตัวเมืองนะครับโอ้ยังมีวัดเก่าแก่ในตัวเมืองเนี่ย หลายสิบวัดเลยนะครับที่ น่าท่องเที่ยว ถ้าคุณพักในโรงแรมในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับซิตี้ทัวร์คุณสามารถที่จะ เดินได้หรือจะนั่งสองแถวแดงนะครับท่องเที่ยวก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนั่งตุ๊กๆได้นะครับ ซ้ายขวาก็จะมีพวกอย่างเงี้ย เป็นตลาด ยาวเลยนะครับถนนนี้ บางคนมาเชียงใหม่ก็เที่ยวแต่ รอบนอกนะขึ้นดงขึ้นดอย แต่ก็ไม่ได้มานะครับ เชียงใหม่แบบ กลางคืน จริงๆยังมีไนท์บาซ่าอีกนะครับที่มีทุกวันเลยถ้าคุณพลาดโอกาสเสาร์อาทิตย์คุณก็ไนท์บาซ่า นะครับ อย่าลืมนะครับมาเชียงใหม่นะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวถนนคนเดินวัวลายครับทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ มีหมด ที่สำคัญ แบ่งท้องมาด้วย <laughs> แบ่งท้องมากินข้าวเย็นที่นี่ก็ได้นะครับ
ที่นี่มีวันอาทิตย์ด้วยเหรอ ที่นี่วันเสาร์วันเดียว
วันเสาร์วันเดียวแต่วันอาทิตย์กลางเมือง
เออรู้
ผมว่าตรงเนี้ย ลานบัวลายเนี่ย food court ใหญ่สุดละ food center ใหญ่สุด
สนใจร่วมเดินทางคาราวานรถยนต์เว้ดานังฮอยอันประเทศเวียดนามเที่ยวเมืองประวัติศาสตร์เว้เที่ยวเมืองแสนโรแมนติกดานังนอนบนบานาฮิลที่แสนสวยไหว้พระแม่กวนอิมริมทะเลเที่ยวเมืองเก่าฮอยอันที่ลือลั่นในภาพยนตร์ฮอยอันฉันรักเธอออกประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารผ่านสปป.ลาวด่านลาวบาวแล้วมุ่งสู่ประเทศเวียดนามสนใจร่วมเดินทางวันที่ 14-18 กุมภาพันธ์และรอบ 23-27 มีนาคม 2566 สนใจติดต่อ Line ID @TMX1972Z รถเก๋งไปได้รถตู้ MPV ไปได้